ครับท่านผู้ชมครับในส่วนของรอบดึกคืนวันศุกร์นะครับ ฝนถล่มในส่วนของอีสานเกือบทั้งภาคนะครับ ก็เมื่อดูในส่วนของฝนวันนี้นะครับจะเห็นว่า นี่ครับในส่วนของอีสานนะครับไล่มาเกือบทั้งภาคนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ด้านอีสานกลางลงมาจนถึงอีสานใต้เนี่ย ฝนถล่มณเวลานี้นะครับก็ยังตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับขยายตัวมาเรื่อยๆนะครับ โดยไล่จังหวัดไปนะครับจะเห็นว่านี่นะครับตั้งแต่ ถ้าดูตอนบนสุดของภาคเนี่ยเมื่อช่วง ค่ำๆนะครับก็จะมีฝนในส่วนของตอนบนแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของตอนบนเนี่ยฝนไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ฝนกำลังเคลื่อนที่ กิน พื้นที่ส่วนของภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับไล่มาตั้งแต่นะครับนี่นะครับ ถ้าดูจากภาพนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับว่าณเวลานี้นะประมาณ 3-4 ทุ่มฝนกำลังแช่อยู่ ไล่มาตั้งแต่ขอนแก่นนะครับขอนแก่นแล้วก็ลงมาโคราชนี่นะครับ ขอนแก่นนี่ก็ครอบคลุมเกือบทุกอำเภอของขอนแก่นนะครับ แล้วก็มาต่อยังสารคามนะครับสารคามก็ทุกอำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะครับณเวลานี้ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วก็ข้างล่างนี่ก็มหาสารคามนะครับ แล้วก็โคราชบางส่วนนะครับส่วน ด่านหน้าของฝนตอนนี้ก็คือกำลังเคลื่อนที่ใกล้จะถึงในส่วนของอีสานใต้แล้วนะครับด้านนี้ก็แถวมุกดาหารนะครับนิคมคำสร้อย แล้วก็ไปดอนตาลนะครับมุกดาหารด้านบนก็กำลังแผ่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ฝนน่าจะเยอะนะครับในส่วนของอีสาน พี่น้องที่อยู่แถวอีสานน่าจะได้รับฝนเยอะนะครับ ยโสธรนะครับเสลภูมิร้อยเอ็ด ยโสธรคำเขื่อนแก้วป่าติ้วยโสธรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหลายๆพื้นที่นะครับ หลายๆพื้นที่ของภาคอีสานเกือบทั้งภาคนะครับแล้วก็ตอนนี้มาถึงอำนาจเจริญนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะเข้าสู่อีสานใต้นะครับตอนนี้ก็คือกวาดอีสานตอนกลางมาเกือบทั้งหมดแล้วเมื่อตอน สักชั่วโมง2ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับตกในส่วนของครอบคลุม ในส่วนของภาค อีสานตอนกลางนะครับ ไล่มานี่นะครับตอนนี้มาถึงอำนาจเจริญกำลังจะไปต่อมุกดาหารแล้วก็ข้างล่างนี่ก็อยู่แถวนี้นะครับศรีสะเกษ กำลังจะเข้าสู่อุบลราชธานีนะครับลักษณะฝนค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่นะครับกินพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ น่าจะอีสานล่างทั้งหมดนะครับสุรินทร์ สังขะสุรินทร์ศรีขอรภูมิปางคู่ ไพรบึงนะครับกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับกำลังเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็น่าจะเข้าสู่เดชอุดมเข้าสู่อุบลเข้าสู่พิบูลมังสาหารของอุบลเข้าสู่ศรีเชียงใหม่นะครับ ในช่วงดึกนะครับจะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับวันนี้ ครอบคลุมอีสานทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มใหญ่นะครับเป็นชุดใหญ่แล้วก็กินพื้นที่กว้างนะครับ ก็ได้น้ำกันอย่าง ทั่วถึงนะครับส่วนอีสานนะครับแล้วก็ ของ ภาคกลางก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับอยู่แถวอ่างทองนะครับอ่างทองสระบุรีนะครับ อ่างทองเข้าสระบุรีเข้าพระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะครับ เข้าลพบุรีบางส่วนครับเข้าวังลพบุรีแล้วก็กำลังจะเข้ามวกเหล็กสระบุรีแล้วก็ดึกน่าจะเข้าต่อที่ ปากช่องนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้รอบดึกท่านผู้ชมอย่าเพิ่งนอนนะครับก็คือฝนถล่มในส่วนของภาคอีสานทั้งหมดนะครับ อีสานตอนบนตอนนี้ก็คือเลื่อนลงมาจากอุดรก็ลงมาแถวข้างล่างนะครับมาแถว ขอนแก่นนะครับแล้วก็บางส่วนก็เข้าไปที่ สกลนครแล้วก็เข้าไปนครพนมนะครับ นี่คือเป็นฝนชุดใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับแนวหน้ามาด้านนี้แล้วนะครับสีแดงออกเข้มนี่คือ สีเหลืองออกเข้มนี่คือฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชม ก็ อาจจะได้รับน้ำเยอะนะครับในส่วนของพี่น้องที่อยู่แถวอีสานนะครับตามจังหวัดนี้นะครับ ครบทุกจังหวัดของอีสานนะครับไล่มาตั้งแต่โซนขอนแก่นเข้ามากาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม เข้ามาด้าน อำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็น ศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับก็ได้รับฝนกันหมดนะครับในส่วนของ ภาคอีสานในค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็น ข่าวดีสำหรับพี่น้องหลายๆท่านที่กำลังรอฝนนะครับ ฝนชุดใหญ่เนี่ยนะครับถ้าดูในดึกคืนนี้จะเจอ2กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่แถวอีสานนะครับอีสานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ภาคกลางนี่ก็แดงนะครับเหลืองออกแดงนี่คือฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นกลุ่มฝนที่ กำลังตกนะครับ แล้วก็น่าจะได้รับน้ำกันท่วมหน้านะครับตรงนี้สระบุรีกำลังตกหนักนะครับอีกชุดหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามายังสระบุรีเข้าวังม่วงเข้ามวกเหล็กน่าจะไปต่อปากช่องชุดนี้น่าจะมาเติมต่อแถวโคราชนี่นะครับแล้วก็น่าจะมาเชื่อมกับในส่วนของกลุ่มฝนแถวอีสานใต้นะเวลานี้ ที่กำลังตกอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นข้อมูลเรียลไทม์นะครับตรงนี้ไม่ใช่โมเดลนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกนะครับฝนถล่มอีสานในรอบดึกนะครับ ดูภาพรวมแล้วมีอยู่เฉพาะตรงนี้นะครับก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 60-70% ของอีสานนะครับ เกือบ 80% นะเพราะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยเขาไปตกอยู่แถว อีสานตอนบนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลื่อนลงมายังอีสานตอนล่างนะครับก็ตอนนี้หลายๆคนก็ได้รับน้ำฝนแล้วก็ พี่น้องแถวภาคอีสานที่กำลังจะหว่านกล้าข้าวเพื่อที่จะดำนานะครับหรือใครที่ทำนาหว่านก็หว่านไปสักพักตอนนี้ก็ถ้าข้าวเริ่มงอกแล้วก็มีน้ำมาเติมนะครับก็เตรียมที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีของแถวโซนอีสานนะครับที่คิดว่าฝนจะน้อยนะครับแต่ พอเข้าจริงๆก็คือไม่น้อยนะครับรอบดึกนะครับโดยเฉพาะรอบดึกนะครับจะเห็นว่า กลุ่มฝนนี่โอ้โหกลุ่มใหญ่นะครับ ซึ่งเมื่อดูกลุ่มเมฆนะครับถ้าดูเมฆเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่านี่นะครับ เป็นเมฆกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังปกคลุมในส่วนของภาคอีสานแล้วก็ ภาคกลางบางส่วนอยู่ณเวลานี้นะครับทำให้เกิดฝนนะครับฝนตกหนักนะครับในหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับตอนนี้กำลังจะไปถึงอีสานใต้นะครับอีสานใต้เตรียมรับฝนต่อจากอีสานกลางนะครับ ในขณะเดียวกันแถว ภาคกลางนะครับสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรี ก็ลพบุรีนะครับก็จะได้รับฝนต่อเนื่องนะครับน่าจะเชื่อมต่อไปยังโคราชนะครับแล้วก็จะไปรวมกับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แถวอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็น อัปเดตข้อมูลในรอบดึกนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่นอนนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็สวัสดีครับ